แห้งเงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียนแห้งมากครับดูนะครับ โลละ50อันนี้มาใหม่ๆจากสวนนะครับ ใหม่ๆจากสวนเลย สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลิ้นปลา Channel สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ พ่อค้าจะพาเดินเล่นๆ ก่อนนะครับ ก่อนตลาดเปิด วันนี้ชาวตลาดเรามีใครบ้างวันนี้สมาชิกเรามาครบหมดทุกคนแล้ว วันนี้ไข่ยายยังไม่มานะครับ ไข่หมดเล้าเลย เหลือ2แผงไข่หมดเล้าเลยนะครับขายดี แผงยายขายดีครับ อ๋อ เข็นเลยป๋าเข็นเลย ป้าหนูก็พร้อม
พร้อมพร้อม
ข้าวต้มก็พร้อมแต่ยังไม่ได้ต้มนะครับ เมื่อวานป้าหนูก็ top หนึ่งติด top หนึ่ง ขึ้นชาร์ต top หนึ่งเลย เหลือแต่ปลาทู อันนี้ปลาทูเค็มนะครับ
ไม่ใส่เมียยังไม่ใส่เลย ผู้หญิงยังไม่ใส่เลยผัวจะใส่เลย
กำลังแต่งตัว แม่ค้ากำลังแต่งตัว ข้าวต้ม
อืม
บรรยากาศกับป้าๆยายๆ
ตลาดเพิ่งเปิดค่ะ
ตลาดเพิ่งเปิดแล้วครับ
ตลาดเพิ่งเปิดค่ะ
<laughs> ตลาดเพิ่งเปิดนะ ตลาดเปิดใหม่ เปิดได้3วัน เพิ่งเปิดได้3วันนะครับตลาดเรา ป้าแจ๋ววันนี้ป้าแจ๋วมาเร็ว ป้าจิตก็มาเร็วป้าจิตจัดเรียบร้อยแล้วครับ
ตรงนี้มากันเร็วเกาะกลุ่มกันดีจังเลย
ป้าจิตจะมีผู้ช่วยจัดเยอะ ป้าแจ๋วออกไปเรื่อยๆเพราะว่าลูกค้าก็จะมานู่นแหละเย็นๆ
ได้แล้ว นี่กำลังเริ่มเปิดร้านรับสมัครลูกค้าอยู่นะคะ
กำลังเริ่ม รับสมัครลูกค้า
รับสมัครลูกค้าเป็นจำนวนมาก
ใช่รับสมัครผู้รับเหมาด้วย
<laughs> ผู้รับเหมาก็รับ
โอ้เฉาก๊วยน่ากินมากเลยป้าแจ๋ว
<laughs> ยังจัดไม่เสร็จเลยทยอย
เหมาแบบมีลม
อ๋อไม่เอาแบบมีลมไม่เอามีลมแบบเสียงดังนะครับผู้รับเหมาแบบเงียบๆพอครับ ใช่ ไม่เอาแบบว่า น้ำ ไม่เอาคึกคักครับเอาแบบเงียบๆโตเกียว
เวลาลงเลข
ใช่ครับ ยายก็ทำทั้งวัน
ทำทั้งวันค่ะ
ทำทั้งวัน พี่การดาก็ทำทั้งวัน
ทำทั้งวันค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตลาดเปิดใหม่ก็ต้อง
มัน ใช่ค่ะ
รีบๆหน่อย
รีบหน่อยค่ะเดี๋ยวไม่ทันลูกค้าเข้า
เพิ่งเปิดได้3วัน
เหลือ3 วันค่ะ
ยังต้อนรับลูกค้าอีกเยอะนะครับ
FC คนไหน FC คนไหนบริจาครับบริจาคนะคะบริจาคได้แอร์ตลาดนะคะร้อนมาก
<laughs> ร้อนมากครับดู
รับบริจาคตลาดนะคะแอร์ค่ะ
รับบริจาคแอร์พัดลมไอน้ำใครจะบริจาค ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเลยนะครับ เข้ามานี้เหมือนแบบมาอบผิวนะครับเหมือนในห้อง
อบผิวค่ะ
อบมากครับ
ตรงที่เรานวดอยู่ตามหน้าแล้วอยู่ออนเซ็นเนาะ
ใช่ออนเซ็นออนเซ็น น้องวันนี้ทำแกงอะไรอ่ะ ต้มอะไรนะ วันนี้น้องทำต้มเหมือนเดิมเหรอ ต้มฟัก ร้อนอู้ร้อนมาก ใช้มือจับแบบ ไปดู เดี๋ยวพาไปดู ทุเรียนร้านพี่ยันอีกมีแต่คนบอกว่าชอบมากเลย ให้มาถ่ายทุเรียนบ่อยๆมาอุดหนุนได้ครับ มีคนบอก อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ หมอนทองระยองนะครับร้านพี่ยัน มาตั้งแต่เช้านะครับ เนี่ยนะครับ มาเช้าๆก็จะมาเจอ ทุเรียนครับ ที่เขาปอกไว้ โลละ140 บาทนะครับทุเรียน โอ้มันจะน่ากินมากเลย ป๋า เอาสักแพ็คไหมป๋า
กินได้ที่ไหนนะกินเหล้า เช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย
เอาก็กินก่อนไงเนี่ยอันนี้น่ากินเนี่ย200เนี่ย
เอาน้ำแข็งไปส่งร้านดิเจี๊ยบแม่ง ลิ้นให้แล้วอ่ะโอ้โหเจี๊ยบถอนตรงเนี้ย
ไปร้านพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพาถอนเหรอ
เจี๊ยบถอนทุกวันเลยเจี๊ยบ
อันนี้
ร้อนมากเลย
ใช่ครับร้อนมากแต่นี่ลมเข้ามาแล้วนะลมเข้ามาได้นะครับนี่ ช่วงประมาณที่เที่ยงบ่ายๆเช้าๆตี 5 6 โมงเช้าพี่ก็มาแล้ว หมอนทองจากระยองนะครับ ระยองแท้นี่ครับ มีทั้งระยองมีทั้งจันทบุรีนะครับ พี่เขาก็เอาทุเรียนมาอย่างเดียวร้านพี่ยันแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ข้างหน้าข้างหน้า มาทุกวันเพราะเดินผ่านทุกวัน เดินผ่านทุกวันก็หิวทุกวัน อ๋ออันนี้จะเป็นเงาะนะครับ นะ อันนี้มา ใหม่ แม่ค้าใหม่พ่อค้าใหม่ เงาะ โลละ50อ๋อ ร้านพี่ยันนี่เองนะครับ ข้างหน้าน่ากินมากเลยนะครับเงาะ อันนี้เงาะจากไหนครับพี่หยัด
อ๋อจ้ะ
เงาะจันทร์นะครับจันทบุรีนะครับ ดูสดแค่ไหนครับมีใบด้วย น้ำก็ไหลลงนะครับนี่
พ่อไปไหนไม่เห็นมาเลย
อ๋อแกไปสระบุรีครับ
อ๋อไม่น่านะไม่เห็นพ่อเลย
ครับ น่ากินมาก
ผู้ชิมยังแห้งอ๋อโรงเรียน
เงาะโรงเรียนแห้งมากครับดูนะฮะ โลละ50อันนี้มาใหม่ๆจากสวนนะครับ ใหม่ๆจากสวนเลย พ่อค้าแม่ค้าก็นั่งยิ้ม <laughs> รอลูกค้านะครับรอลูกค้ามาได้นะครับตั้งแต่เช้าเลย หน้าตลาดเราเดี๋ยวไปดูข้างหน้าตลาด บรรยากาศตลาด อันนี้ก็คือช่วงเช้านะครับช่วงเช้านะ ยังไม่มีใครมาก็มีส้มตำข้างหน้านะครับส้มตำข้างหน้าขายทุกวันนะครับ วันนี้ร้านพี่กียังไม่มาก็เลยไม่ได้กินกาแฟนะครับ เนี่ยครับนี่แหละครับช่วงตลาดเราเย็นๆ <laughs> ไม่ใช่เย็นๆครับเช้าๆอากาศร้อนมากครับร้อนมาก มาเดินถ่ายให้ดู ก่อนที่จะจัดร้านล้างของนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อค้าด้วยนะครับแวะมาได้นะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายกซอย56นะครับ คลอง2อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ เดินทางสะดวกครับ